ออยวรนิตรัตนามั่นคงพงศ์ค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เปี่ยมซีอิ๊วอเนกประสงค์ค่ะ เปี่ยมคืออะไร เปี่ยมก็คือซีอิ๊วอเนกประสงค์ค่ะที่ดีกับสุขภาพนะคะ ไม่ทำลายสุขภาพรสชาติดีนะคะ เพราะว่ามันผลิตจากวัตถุดิบหลักธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง ถั่วเหลืองออร์แกนิกนะคะ ถั่วแดง ฟักทอง หอม หัวใหญ่ กระเทียม แล้วก็เครื่องเทศสูตรลับด้วยนะคะ เราก็นำมาหมักบ่มในกรรมวิธีพิเศษของเราจนได้รสชาติที่อร่อยไม่ซ้ำใครแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ โซเดียมต่ำมากๆค่ะ ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่มี GMO และไม่มีน้ำตาลขาวค่ะ รวมถึงมีสูตรที่ไม่มีกลูเตน และก็ไม่มีโพแทสเซียมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะนำมาปรุงอาหารได้โดยไม่ทำลายสุขภาพค่ะ ก็เริ่มต้นจากที่ตัวเองเนี่ยแหละค่ะเป็นคนชอบทำอาหารนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้เนี่ยตัวเราเองต้องใส่ใจในการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งตอนช่วงมีน้องเรจริงๆ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนมีน้องเรแล้วนะคะเพราะว่าเราตั้งใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีลูกชาย เรามีลูกสาว เรามีลูกเนี่ยเราจะปรุงอาหารให้เขารับประทานโดยที่ไม่ทำลายสุขภาพ ดังนั้นก็เลยคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาปรึกษากับนักโภชนาการว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะทำซอสปรุงรสที่ดี อยากจะทำซีอิ๊วอเนกประสงค์ที่ไม่ทำลายสุขภาพและรสชาติดีทำได้ไหม ก็ปรับสูตรกันไปมา ก็ใช้วัตถุดิบหลักธรรมชาติอย่างแบบเข้มข้นมากนะคะ ใช้เยอะมากนะคะ ใช้วัตถุดิบหลักธรรมชาติคือแบบเยอะมากจริงๆ จนได้รสชาติที่มันอร่อยกลมกล่อมลงตัวนะคะแล้วก็ได้ใช้ปรุงอาหารให้กับน้องเลมาโดยตลอด แล้วก็คนใกล้ตัวค่ะ ที่เขาลูกๆทานยากก็ให้เขาได้ลองรับประทาน แล้วลูกเขาก็ทานอาหารดีขึ้น เพราะว่าอาหารเนี่ยรสชาติดี โดยที่ตัวเขาเองไม่ต้องยุ่งยากในการปรุงอาหารเลย ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกระจายเปี่ยมสู่ครอบครัวไทยค่ะ ตอนนี้ก็มี 2 ตัวนะคะ มีเปี่ยมซีอิ๊วเหยาะจิ้มนะคะ สูตรกลูเตนฟรีนะคะ เป็นสูตรญี่ปุ่นนะคะ ก็จะใช้ถั่วเหลืองออร์แกนิกค่ะ สูตรนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แพ้กลูเตนนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการจะลดโพแทสเซียม สูตรฉลากเขียวเนี่ยค่ะ จะเหมาะกับเมนูเหยาะจิ้มนึ่งต้ม แล้วก็ผัดจะหอมอร่อยมากๆเลยนะคะส่วนอีกหนึ่งสูตรก็คือนี่ค่ะสูตร Healthy and Tasty สูตรกลมกล่อมฉลากครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสผัดแล้วก็เป็นซอสหมักนะคะ เหมาะกับเมนูอย่างที่บอกนี่เลยค่ะ ก็คือเมนูผัดๆทั้งหลายข้าวผัดผัดผักผัดหมู หรือว่าจะหมักหมูหมักไก่หมักเนื้อสัตว์แล้วก็นำไปทอดนำไปนึ่งหรือว่านำไปอบก็อร่อยด้วยเช่นกัน คืออร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะว่าสูตรนี้ค่ะสูตรกลมกล่อมเนี่ยค่ะจะมีทั้งรสชาติหวานแล้วก็รสชาติเค็มในตัวที่แบบอร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ หลายๆคนที่ทำอาหารไม่เป็นเปี่ยมเป็นตัวช่วยที่ดีของคุณนะคะ คุณไม่ต้องไปคิดค้นเลยว่าจะต้องใส่กี่ช้อน จะต้องใส่น้ำตาลเท่าไหร่ ต้องใส่ซีอิ๊วเท่าไหร่ คือแค่เพียงเหยาะเปี่ยมในปริมาณที่เหมาะสมอะค่ะ ถ้าสำหรับเด็กเราก็จะแนะนำว่า 1 มื้อเนี่ยค่ะไม่เกิน 1 ช้อนชา ผู้ใหญ่ก็คือ 1 มื้อไม่เกิน 1 ช้อนโต๊ะ เพียงแค่นี้ค่ะ อาหารในแต่ละมื้อของคุณจะอร่อยได้มากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปลากะพงนึ่งของคุณเรย์ทำง่ายมาก ใส่แค่เปี่ยมฉลากเขียวกลูเตนฟรีก็หอมอร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านแล้วแม่บ้านจะต้องทำอาหารให้คุณลูก หรือว่าทำให้คนในครอบครัวที่เป็นผู้สูงอายุรับประทาน ก็สามารถจะปลอดภัยหายห่วงนะคะ เรื่องของสุขภาพก็ยังดีอยู่ได้ แล้วก็ได้อาหารอร่อยด้วย ใครที่สนใจนะคะอยากจะมีเปี่ยมไว้คู่ครัวคุณนะคะ ก็ติดตามได้ตามช่องทางต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram แล้วก็ Facebook ของเปี่ยมนะคะ รวมถึง Line Official ของเปี่ยมเองด้วยเช่นกัน แล้วก็ทาง Shopee ค่ะ ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ เปี่ยม Official Store นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ทั้งหมดตรงนี้เลย ก็ลองไปติดตามกันได้ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาฝากกันในทุกๆเดือนให้กับคนไทยทุกคนนะคะ เพราะว่าออยเองอยากจะเห็นคนไทยทุกคนสุขภาพดีแล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเปี่ยมค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆคู่ครัวคุณนะคะ เปี่ยม เปี่ยมด้วยคุณภาพ เปี่ยมด้วยความอร่อย